อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาที่อร่อยที่สุด
แกงส้มไข่ปลาริวกิวทุเรียน
นี่น้ำลายไหลอะเนี่ย ของดีชุมพรเนี่ย อาจจะไม่ใช่เกาะเต่า แต่เป็นก๋วยเตี๋ยว อร่อยจริง เป็นร้านที่ใช้คำว่าอร่อยเปลือง
ร้านเนี้ย ง่ายๆเลย คนมา แต่ว่า ต้องเผื่อเวลาหน่อย อาหารอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะโดน โอ้เยี่ยมเยี่ยม อร่อยอร่อยเอออร่อยงั้นเลยเหรอ ตายแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเอาผ้าขนหนู โอ้โห สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับกำลัง มุ่งหน้าลงใต้ครับเป็น anniversary trip ของครอบครัวเรานะครับ เราจะไปกันที่พังงานะทริปนี้จะไปสุดที่พังงานะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ เพชรบุรีครับเดี๋ยว แวะทานข้าว เช้าแบบ สายๆเกือบๆจะเป็นข้าวเที่ยงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาครับเจ้าประจำชื่อก๋วยเตี๋ยวปลา วี ไอ พี ครับ
ที่บอกว่าเป็นร้านเจ้าประจำเนี่ยเพราะว่าเป็นร้านที่ผมทานตั้งแต่เด็กๆนะครับพอดีคุณแม่เป็นคนเพชรครับเวลามาธุระมาทำอะไรที่นี่ก็จะแวะมากินตลอด ข้อดีของมันผมว่าน้ำซุปมันกลมกล่อมแล้วก็วัตถุดิบอย่างเนื้อปลาลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาก็สดสะอาด ที่สำคัญครับเดินทางสะดวกอยู่ริมถนนเพชรเกษมเลยอยู่ไม่ไกลจากทางแยกเข้าเมืองเพชรบุรีเท่าไหร่ก็ถ้าผ่านมาก็แวะมาชิมกันนะครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาที่อร่อยที่สุด อร่อย
อันนี้โชคดีนะปกติมาจะไม่ได้กิน ไข่ปลาหมึกชุบแป้งทอดแต่คราวนี้ได้ ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนเดิม มุ่งลงใต้ทริปการเดินทางของเราในวันนี้นะครับเราก็จะ เดินทาง ช่วงแรกนะครับเราจะไปนอนที่ ชุมพรก่อน และจากนั้นเราก็จะไปนอนที่พังงาสองคืนครับแล้วก็จะเดินทาง กลับนะครับอาจจะกลับมานอนที่ไม่ชุมพรก็ประจวบ
ที่เห็นเส้นทางเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมเข้าไปชมเนินทรายงามที่อ่าวบางเบิดชุมพรมาขากลับ Google Map ก็เลยพา เอ่อวิ่งเส้นที่มันเป็นเส้นทางหลวงชนบทนะครับ ก็ดีนะครับได้เปลี่ยนบรรยากาศชมความอุดมสมบูรณ์ของ เรือกสวนไร่นาของชาวชุมพร ถึงแล้วครับร้านอาหารสำหรับมื้อเย็นของเราวันนี้นะครับร้านตะเกียงไทยครับ ตะเกียงไทยเนี่ยเป็นร้านที่สะดวกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ริมถนนเพชรเกษมเลยช่วงอำเภอท่าแซะ ตัวร้านเองเนี่ยก็มีความสวยงามสะอาดนะครับ นั่งสบายบรรยากาศดีเหมาะที่จะพาคุณพ่อคุณแม่พาผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยมารับประทานครับ ส่วนอาหารก็รสชาติกลมกล่อมถูกปากวัตถุดิบดี
แกงส้มไข่ปลาริวกิวทุเรียนทุเรียนอ่อน โหเป็นชิ้นเลยอะ เจ้าของร้านเขามีสวนทุเรียน เขาบอกอยู่ข้างล่างเนี้ย ผมว่าทรงมันต้องออกกินคล้ายๆมันแน่เลยอะมันมันนะ เหมือนมันเหมือนมันมันเทศมันอะไรเงี้ย แต่อันนี้ดิ กุ้งผัดสตอ แซ่บแซ่บ ใช้คำว่าแซ่บไม่ถูกนะอร่อยจังหู้เงี้ย
ที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือ ผักแหนมครับ ร้านนี้ให้ผักแหนมมาจุใจจริงๆ สะอาดสดกรอบ แล้วยิ่งลงใต้ไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีผักหน้าตาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมา ข้าวสามสีเป็นข้าวสามอย่างนะครับ มีข้าวสวยข้าวกล้อง แล้วก็น่าจะเป็นข้าวหุงกับอัญชันนะครับ ก็เอาไว้กินกับแกงเนี่ยรับรองครับฟินแน่นอน ร้านนี้แนะนำนะครับ นี่คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนครับ ชื่อวิลล่าวาริชนะครับ เห็นบรรยากาศอย่างนี้นี่อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองชุมพรแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ร่มรื่นมากๆครับ ผมนี่อิจฉาคนชุมพรจริงๆ เหมือนปลูกต้นไม้อะไรก็ขึ้นก็งามไปหมดนะครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้ครับพาไปกินเส้นทาง ชุมพรพังงาครับสามร้านแน่นๆเลย เริ่มจากร้านแรกนะครับ นายดำ ยายปวด แล้วก็สุดท้ายที่หลวงเทน ถึงแล้วครับร้านแรก ก๋วยเตี๋ยวนายดำ อืม
Signature ของร้าน
อันแน่ signature ของร้านด้วย
โอ้มันชามใหญ่อย่างเงี้ย
เฮ้ยเกาเหลาแห้ง โอ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะ
ถ่ายอันนี้ได้ไหม
ฮะ มันมีความแบบ เกาเหลาปกติอ่ะมันจะแบบ ไม่เปรี้ยวอ่ะแต่ที่นี่มันมีความแบบมันเหมือนเป็นเกาเหลากึ่งต้มยำนิดๆอ่ะ เฟี้ยวอ่ะ นี่น้ำลายไหลอ่ะเนี่ย เส้นหมี่แห้ง เกาเหลาแห้งพร้อมน้ำซุป เฉียบ ผมว่านะแค่น้ำซุปก็อร่อยแล้วอะ แต่ของเมีย มันมีความจี๊ดจ๊าดว่ะ มันเป็นมันเป็นเกาเหลาแห้งที่อร่อยมากอ่ะ
อืม
ของดีชุมพรเนี่ย อาจจะไม่ใช่เกาะเต่า แต่เป็นก๋วยเตี๋ยว อร่อยจริง น่ากินนะ
แล้วก็เขาบอกว่าสองอันเนี้ยกินคู่กัน
อ้าวถึงแล้วนี่ อุ้ยคนเพียบเลย
ก่อน
โอเคครับร้านที่สอง ยายปวด เดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปลาเค็มทอดกะปิ ใบเหลียงผัดไข่ น่ากินอยู่ อร่อย อ๋อปลาเค็มทอดกะทิ ผมนึกว่าปลาเค็มทอดกะปิ อืมอืม ไม่น่าอร่อยอร่อย นี่มันคือหมูใช่ไหมหมูผัดปลาเค็มทอดกะทิ
น่าจะ
อืม
น้ำผักดองนะ
อืม
อืมอืมอร่อย ข้าวไข่นุ่มๆอ๋ออันนี้ต้องกินคู่กับแกงคั่ว
อืม ไม่เพราะว่ามันหวานหวานน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมน่ากินอ่ะ คั่วกระดูกหมู กล้วยอ่อน
อืม
อืม เป็นร้านที่ใช้คำว่าอร่อยเปลือง
มันละต่อไม่หยุด
ผมว่ามันมีแบบ มันไม่เผ็ดอ่ะ อร่อยอ่ะ หวานด้วย
อืมอืม
อร่อย
มันไม่ใช่แมงวันนะมันเป็นแมลง ต่างๆนานา
อืม ใช้ผสมเกสรพวกผลไม้อะ ให้ผมโหวตนะอันนี้อร่อยอันดับหนึ่งเลย
อืม
แกงคั่ว กระดูกหมูคั่วดิบ อันนี้ก็เข้ากัน มันแบบ ปกติ ปลาเค็มที่มันผัดกับหมูอะมันจะแบบ รสชาติมันก็แบบมีแต่กลิ่นปลาเค็มเป็นหลักไง อันนี้มันมีกลิ่นแบบกลิ่นกะทิด้วยอ่ะ อันเนี้ยที่แบบเมียบอกชื่อนะ มันมีค่า จี ไอ ฮะ ข้างหลังนี่ก็สวนมะพร้าว กะทิ กล้วยก็อยู่ตรงนี้ กระดูกหมูไม่รู้จากไหน ปลาเค็มก็มาจากเนี่ยทะเล หมายถึงว่ามันใช้แบบวัสดุแถวนี้อ่ะ อร่อย
From farm to table.
อืม คือ ร้านเนี้ย ง่ายๆเลย คนมา แต่ว่าต้องเผื่อเวลาหน่อย ต้องแบบครึ่งชั่วโมงรออะไรเงี้ย ต้องทำใจต้องแบบให้มันแบบ หิวนิดๆกำลังดี พอมันอาหารเสร็จก็หิวพอดี แล้วก็หิวซกๆมาเนี่ยอาจจะหงุดหงิด เป็นอะไรขึ้นครับ ว้ายเด็กน้อยทำเสื้อเปื้อน ไปได้ไปได้ ไปเลยไปเลย ซ้ายได้อีกซ้ายได้อีก โอเคพ้นแล้ว
เอาละครับกินข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อนะครับจากตัวอำเภอเมืองชุมพรเนี่ย เราก็กลับเข้าสู่ถนนเพชรเกษมพอถึงทางแยกที่จะไป อำเภอหลังสวนเราก็เลี้ยวขวาเข้าอำเภอหลังสวนเพื่อจะเดินทางต่อไปที่อำเภอพะโต๊ะจากพะโต๊ะเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดระนองครับ ถนนสวยนะครับเป็นถนนสองเลนก็จริงแต่ว่า สภาพถนนดีครับขับสนุกเพราะว่ามันเป็นขึ้นเขาลงเขาเป็นเนินเล็กๆแล้วก็รถไม่ค่อยเยอะครับ สองข้างทางนี้ก็สวยงามครับตามสไตล์ภาคใต้นะครับก็จะเป็นเป็นป่าเป็นเขานะครับเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติบ้างเป็นพื้นที่ของชาวบ้านทำไร่ทำสวนบ้างนะครับแต่ว่า สวยงามครับ เส้นทางนี้นะครับที่ผมบอกคือ จากจังหวัด ชุมพรไปพังงาเนี่ยมันเหมือนจะไม่ไกลนะจริงๆมันไกลนะฮะมันใช้เวลาขับรถเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งถึงห้าชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อเวลากันดีๆนะครับ
มันชื้นตรงเนี้ยขอบถนนมันไอ้นี่ขึ้นเลย ลองดู ช่วงนี้มันเริ่มแบบ เข้าป่า
ความจริงใส่ไอ้เสาไฟแบบนี้มันเหมือนปาซีเนาะ
เออแต่มันไม่ได้เป็นไม้นะ แต่ที่อเมริกาเป็นไม้นะ
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นนกหัวขวาน acorn woodpecker มันจะเอาลูก acorn ไป ปักไว้ได้ไง ร้านสุดท้ายของวันนี้ครัวหลวงเทนพังงา โอ้
เลยอ่ะ ลองไหม ให้เขาแกะ
ไม่น่าถึงโลนะ ไม่ถึง
โอ้ยก็แบบไม่ถึงร้อยอ่ะ
กินแบบ กินคำนึงอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยว่ากันแล้วกัน ให้ไปดูหมาดิ ที่เราสั่งสั่งอะไรนะแกงทิ
แกงกะทิหนังเนื้อ คือเหมือนทั้งหมดในเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในเมนูนี้เลย
อ๋อเหรออ๋อนี่ไงมันมีเนี่ยต้มทิหนังหมู
อ่า
หนังนี่หมูหนังป่ะ
หนังคือการทำ
อ่าให้น่ากินน่ากิน
fermented
ยากแล้ว
ไปไปไปดูกัน
โอเคโอเคต้องไปดูเมนูพิเศษนะ นี่เมนูอะไรครับ
ปลาซิวปลาสร้อยไม่ใช่ปลาซิวปลาสาย
ปลาซิวปลาทรายทอดขมิ้น
ทอดขมิ้น นี่ขอชิมหน่อย กินจนอ่อนล้า
กินจนเหนื่อย อืมอันนี้คือน้ำพริกแถมมา
ว้าว
หรือเปล่า
ใช่
โอ้น้ำพริกอะไรอ่ะ น้ำพริกแกงไตปลา
ต้องลองนะ
ไอ้ยะ มันจะมีกลิ่นนิดนึงอ่ะได้กลิ่นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
อืม
เมียจะกินได้ป่ะเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หนัง
หนังหมู
ต้มกะทิหนังหมู
ต้มกะทิหนังหมู แล้วเหลืออะไรอีกอย่างหนึ่งอ๋อปลาหมึกน้ำดำ ปลาหมึกผัดน้ำดำ ขออนุญาตชิม เฮ้ย อันนี้อยากชิมแล้วก็อร่อย อันนี้ก็ดี ต้มกะทิหนังหมูหมูแบบ มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะแบบ ferment นิดๆอ่ะจะเปรี้ยวๆคล้ายๆแหนมอ่ะดี อันนี้ยังไม่ได้กินแต่ดูน่าเด็ด ส่วนอันนี้ภรรยาสั่งมาครับไม่รู้อะไรมันยิ่งใหญ่มากเลย เหนื่อยอ่ะวันนี้เหนื่อย แต่ดีนะเพราะว่าขับรถมาเหนื่อยมาเจอแบบ อาหารอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะโดน เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เอาปัดกลับไปแล้วอ่ะเอากินก่อน
ล่วงไม่หยุด
เฮ้ยอย่า แนะนำว่าเก็บไว้เดี๋ยวไว้กินไอ้นี่เสร็จแล้วแบบเผ็ดๆแล้วกลับมากิน
เก็บได้ยังไงล่ะมันจะไหลอยู่แล้วเนี่ย
อืมอืม โอ้เยี่ยมเยี่ยม
นี่อร่อยนะเนี่ย
อร่อยอร่อยเอออร่อย มันเหมือนแบบ
ปั่นนมเหรอ
ปั่นนมอ่ะเออดี เริ่มเริ่ม คือผมอ่ะ ผมคาดหวังนะ เพราะว่าแบบอยากกินอาหารใต้ที่แบบคือเป็นคนชอบกินอาหารใต้ไง แต่ว่ากินบ้านไอซ์กับ เบียร์หิมะจนจนเบื่อละ อยากได้อะไรที่มันแบบ แปลกๆบ้างแต่อันเนี้ย ต้มที่หนังหมูเนี่ย ไม่เคยได้ยิน
ไม่ทำการบ้านดีไหม
ดีเยี่ยม อร่อย แต่มาทริปเนี้ย คือถ้าเรายังลงไปไม่ถึงนครอ่ะอาหารมันไม่เผ็ดมากนะ
อืม
อืมดี นึกออกเลยอ่ะอันนี้มันคือการทำแบบ การถนอมอาหารรูปแบบหนึ่งอ่ะคือเขาทำแบบหมูถนอมไว้อ่ะแล้วค่อยแบบ แล้วค่อยแบบเอาเครื่องแกงมาใส่ทีหลังอ่ะเอออาจจะเป็นยุคที่แบบเขาทำเหมืองนะเหมืองดีบุก มหาลัยเหมืองแร่ ไหนดูน้ำพริกไตปลาหน่อยดิ
เผ็ด
อาหารใต้มันต้องเผ็ดดีครับ
อ้าวหลอดหายไปไหนนะ อ๋ออยู่นี่ คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วย
ดี ดี เนี่ยมันต้องมาถึงใต้มันต้องอย่างเงี้ยครับ แต่ควรมาสักสามคนนะ
<laughs> หรือไม่ก็สั่งแค่สองอย่าง อืมอร่อยอ่ะ
เนาะ ร้านนี้เป็นไงครับ
เชียร์
เทีย
เชียร์อะไร
เทียวันใช่เทียวันเลย มาพูดเป็นแฟนนะทุกวันนี้กินอาหารใต้มา นี่มื้อที่สามนะปกติจะเบื่อละอันนี้ยังไม่เบื่อเลยอ่ะ ดีดีดี เป็นไงบ้างครับ
หึ
เป็นไงทริป
ค้างคาวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันทริปทริปตัวแตกวันนี้สามร้านอร่อยทุกร้าน
กลิ้งกลับโรงแรม
อันนี้คือสุดยอดอะ top tier ของของผมเลยอะ ในดำ หลวงเทน แล้วเมื่อเที่ยงเรากินอะไรนะ ยายปวด ครบอะวันนี้โอ้
ลืมยายปวดไปเลย
กลับไปนี่นอนหลับสบายแน่นอน
ตามธรรมเนียมเจอร้านไหนอร่อยถูกใจก็ต้องขอเข้าไปถ่ายรูปกับเชฟไว้หน่อย
ขอบคุณนะคะ ว้าว มีสตอด้วยนะ ข้าวผัดลำมาแล้วก็ปลาปลา
แกงส้มปลากระมง
อ่าใช่
ปลากระมงก็คือปลาทราเวลลี่ ที่เราดูใน บี บี ซี ไงที่มันกินลูกนกอ่ะ กินลูกนกอัลบาทรอสอ่ะ ลูกนกอัลบาทรอสไงนกที่มี wingspan มากที่สุด
นี่ไงเราเลยต้องกินมันไง
เขาเรียกว่า wandering albatross
อ๋อมันตัวไม่ใหญ่นี่
เฮ้ย
ตัวใหญ่ไหม
ปกติปลากระมงตัวใหญ่ ขอบคุณครับ
วิควันฟูฟูนั่นคืออะไรเหรอคะ
อ่าขอบคุณครับ อันนี้อะไรหมูผัดเคย
หมูหมูทอดเคย
หมูทอดเคยเออหวามจะผัดได้ยังไงมันทอดอย่างเดียว
ทอดเคยกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไปดูดิว่าผักแหนมผักแหนม ร้านไหน สู้ร้านตะเกียงไทยได้ไหม อ่า มีลูกต่อลูกต่อ ได้อยู่ อันนี้ผมกินได้นะมะระไม่ใช่มะระมะระขี้นกของขมชอบกินสว
Background น่ารักไหม น้องหน้าแดงแป๊ดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะร้อนเหรอตากแดดมาไงวันเนี้ย เขาพาไปดูป่าชายหาดไงที่ถูกลืมอ่ะ เขาผัดนี่เขาบอกว่า ต้องกินใช้คำว่าต้องนะไม่ได้ว่าชักชวนนะ ผมต้องไปเอาผ้าขนหนูในรถป่ะ งั้นเลยเหรอ ตายแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเอาผ้าขนหนู โอ้โห เข้าใจเข้าใจคือแบบ คือโคตรโคตรพื้นถิ่นนะ คือ ต้องเป็น professional กินอ่ะ อันนี้นี่ออดิบนะ อืม โอ้โห เฮ้ยผมก็กินอาหารเผ็ดได้นะ โอ้แต่นี่แบบ โอ้ตายตายตาย ไม่อยากนึกถึงพรุ่งนี้เลย อร่อย หมูทอดเคย เห็นไหมมา ของน้องเอาข้าวมาแล้ว มันข้าวผัดปูดูดีอ่ะเฮ้ยดูดิดูปูดิ อันนี้ดี อันนี้ดี คุณต้องกินข้าวผัดปูดีมากดี ดีเลยอ่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานความอร่อยหน่อยครับ คือร้านนี้นะครับถือว่าเป็นร้านม้ามืดเลย ผมมาตามหาร้านต้มเลือดหมูอร่อยๆมานานแล้วก็ไม่ค่อยเจอถูกใจอะร้านดังๆหลายร้านบางทีมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกใจเราซะทีเดียวอะ ที่บอกว่าเป็นร้านม้ามืดนะครับเพราะว่าตอนแรกอะ ตั้งใจว่ามากลับมาชุมพรขากลับอะจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อในดำอีกแต่ผมบอกกุ้งกุ้งพอละพอละเปลี่ยนหาอย่างอื่นกินบ้างอยากกินต้มเลือดหมูก็เลย search ดูแล้วก็มาเจอร้านนี้แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำว่าแบบเออเฮ้ย อร่อยกว่าที่คิดแล้วก็เป็นร้านต้มเลือดหมูที่ทำต้มเลือดหมูออกมาให้แบบถูกใจเราอะ สิ่งที่ต้องการสำหรับต้มเลือดหมูนะไม่มีอะไรเลยแค่
ชิมเลยชิมเลย
ตัวเนื้อหมูตัวเครื่องในตัวเลือดเนี่ยให้มันสดให้มันสะอาดมันไม่มีกลิ่นคาวเนี่ยมันผ่านไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือน้ำซุปเนี่ยทำมาให้บางๆให้มัน เขาเรียกอะไรให้มันกลมกล่อมแต่ไม่ต้องจัดจ้านมากอะให้เราเป็นคนปรุงเองอะ
จะได้นะไม่มีกลิ่นคาวนะ
แล้วที่สำคัญคือผัก ตำลึงอย่างเงี้ยให้มาแบบไม่งกให้มาเต็มๆเลยอะคือให้มาเป็นส่วนหนึ่งของซุปอะ บางร้านที่กรุงเทพนะครับให้ผักมาเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเป็นผักชีแค่โรยเท่านั้นเองอะมันไม่ใช่ไงมันต้องแบบนี้ คือผมว่าสำหรับเรานะอาหารเช้าเนี่ยต้มเลือดหมูเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ที่ถูกต้องอะแล้วมังกรหยกเนี่ย
นี่
ก็เป็นร้านที่ทำต้มเลือดหมูมาให้ถูกต้อง
ดี
แนะนำนะครับอยู่ที่
ไม่คาวไม่เหนียว
อำเภอเมืองชุมพรเลยอยู่ในเมือง
ไอ้หมูหมูอร่อย เป็นหมูที่แบบ หมูสับนะ อันนี้มี เห็ดหอมด้วย อร่อย เป็นต้มเลือดหมูที่อร่อยมาก โอ้ อร่อยมาก
อันนั้น advance